วันนี้นะคะเรามาศึกษาเทคนิควิธีการดื่มน้ำที่ทำให้สุขภาพดีนะคะ มีหลายประการด้วยกัน ประการแรกก็คือปริมาณน้ำที่ต้องดื่มต่อวันก็คือ สองถึงสาม ลิตรนะคะ ถ้าอากาศร้อนจัดนะคะ ปริมาณน้ำก็สามารถดื่มได้มากกว่านี้นะคะ คนที่อายุสูงขึ้นนะคะ กลไกการกระหายน้ำจะเสื่อมลง เพราะฉะนั้นผู้สูงวัยก็จะกระหายน้ำน้อยลง จึงพยายามที่จะฝืนตัวเองนะคะ เพื่อที่จะได้ดื่มน้ำให้เยอะขึ้นนะคะ ต่อไปก็สองนะคะ กินผักผลไม้มาก เพราะอุดมด้วยวิตามินเกลือแร่และมีส่วนผสมของน้ำมากกว่าร้อยละเก้าสิบนะคะ ผักมีส่วนประกอบของน้ำร้อยละเก้าสิบห้านะคะ เยอะเลยทีเดียวนะคะ ต่อไปข้อสามนะคะ การดื่มเครื่องดื่มดับกระหาย ต้องคำนึงถึงผลกระทบระยะยาวด้วยนะคะทุกคน เครื่องดื่มทั่วไปมักใช้ดื่มเพื่อดับกระหาย สังเกตว่ายิ่งดื่มยิ่งกระหาย รู้สึกอย่างนั้นไหมคะ ถ้าเป็นเครื่องดื่มที่มีปริมาณไขมันและมีแคลอรี่สูง การดื่มมากๆและบ่อยๆจะเกิดโทษนะคะ เช่นทำให้เป็นโรคเบาหวาน หรือไขมันในเลือดสูง ต่อไปข้อสี่นะคะ ถ้ามีการเสียน้ำมากและกระหายน้ำมาก ควรใช้เกลือผสมเล็กน้อยค่ะ เพื่อทำให้ช่วยดับกระหาย แต่ก็ไม่ควรดื่มมากจนเกินไปนะคะ ข้อห้าไม่ควรดื่มเบียร์หรือกินน้ำแข็งเพื่อดับกระหายค่ะ เพราะจะเป็นอันตรายต่อระบบการย่อยอาหารในระยะยาว ร่างกายจะอ่อนแอ มีความเย็นในร่างกายตกค้าง มีของเสียตกค้าง พลังของร่างกายก็จะอ่อนแอไปด้วย ข้อหกไม่ควรดื่มน้ำเย็นหรือดื่มน้ำปริมาณมากหลังรับประทานอาหารนะคะ เพราะจะไปเจือจางความเข้มข้นของน้ำย่อย ทำให้การย่อยอาหารไม่ดี เป็นต้นเหตุของการเกิดโรคกระเพาะอาหารได้อีกด้วยนะคะ ข้อเจ็ดไม่ปล่อยให้กระหายน้ำเต็มที่แล้วค่อยมาดื่มนะคะ เพราะจะทำให้เราสามารถสำลักน้ำได้หรือมีภาวะการขาดน้ำในช่วงก่อนหน้านี้แล้วพอเรามาดื่มเยอะก็จะเกิดการไม่สมดุลในการรับน้ำของร่างกายนะคะ ข้อเก้านะคะ ช่วงเวลาดื่มน้ำเพื่อลดพุงหรือลดน้ำหนักนะคะ เรามีด้วยนะคะอลองดูนะคะ ลองไปทำดูนะคะ ข้อหนึ่งนะคะ เก้าจุดหนึ่ง นะคะ ดื่มน้ำตอนเช้าหลังจากตื่นนอนสองแก้วนะคะ จะช่วยให้ร่างกายสดชื่นนะคะ กระตุ้นการขับถ่ายด้วย ข้อสอง ดื่มน้ำหนึ่งแก้วก่อนรับประทานอาหารเช้า สามสิบ นาที เพื่อช่วยให้อิ่มไวและระบบย่อยอาหารทำหน้าที่ได้อย่างเต็มที่ค่ะ ข้อสาม หลังจากรับประทานอาหารเช้าหนึ่งชั่วโมง ดื่มน้ำหนึ่งแก้ว เพื่อช่วยให้ระบบย่อยอาหารทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ ข้อสี่ ดื่มน้ำหนึ่งแก้วก่อนมื้อรับประทานอาหารกลางวัน สามสิบ นาทีค่ะ ช่วยให้อิ่มไวและระบบย่อยอาหารทำงานดีนะคะ ข้อห้าค่ะ หลังจากรับประทานอาหารกลางวันหนึ่งชั่วโมง ให้ดื่มน้ำหนึ่งแก้ว จะช่วยย่อยอาหารและช่วยในการขับถ่ายได้ด้วย ข้อหก บ่ายสามโมง ดื่มน้ำหนึ่งถึงสองแก้ว เพื่อให้ร่างกายสดชื่นระหว่างวัน และเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิวค่ะ ข้อเจ็ด ดื่มน้ำหนึ่งแก้วก่อนรับประทานอาหารมื้อเย็น สามสิบ นาที จะช่วยลดความอยากอาหารและช่วยให้อาหารย่อยง่ายขึ้นค่ะ ข้อแปด ช่วง หนึ่งถึงสอง ทุ่ม ให้ดื่มน้ำสักสองแก้ว เพื่อให้ระบบเลือดไหลเวียนและระบบลำไส้ทำงานได้ดี ข้อเก้านะคะ หนึ่งชั่วโมงก่อนนอนให้ดื่มน้ำแก้วสุดท้ายของวัน เพื่อชำระล้างสิ่งที่ตกค้างในลำไส้นะคะ การดื่มน้ำนะคะมีประโยชน์ต่อสุขภาพมากมายนะคะ เราควรจะดื่มให้ถูกวิธีนะคะ ลองทำดูนะคะทุกคน ขอบคุณข้อมูลดีๆจากกรมอนามัยนะคะ บ๊ายบายค่ะ